สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seankangsnam นะครับ ก็เริ่มที่นอริชคริสตัลพาเลซนะครับ 1-1 เสมอกันไปพุกกี้ยิงลูกหนึ่งซาฮาลูกหนึ่งนะครับ แอซิสก็มีไอด้านะครับที่ นอริช ทางซ้ายปาดมาไอด้าจับบอลไว้พุกกี้หวดเข้าไปเต็มที่เลยครับ โอลิเซ่ก็ cross มาจากอีกข้างหนึ่งข้างขวานะครับ cross มาซาฮาด้านซ้าย หวดไป1เท่านะครับก็ bonus point บุกกี้3คะแนนโอลิเซ่2คะแนนก่อน1คะแนนเล่นดีนะครับกัน ช่วงนี้เริ่มเหนียวขึ้นนะครับ เหนียวนอริชใครเจอนอริชตอนนี้ไม่ง่ายแล้ว นะครับเพราะว่า ก็เนี่ย ไม่แพ้มา 2-3 นัดแล้วนะครับ นอริชหนีตายนะครับ หนีตายโอเคต่อมาแมนซิตี้เบรนท์ฟอร์ดก็เดอะบอยยิงลูกหนึ่งมาเลสยิงลูกหนึ่งนะครับโดยที่จุดโทษ จะเป็นเดอะบอยซะก่อน นะครับแล้วก็มาเลส ยิงจุดโทษมาเลสนะครับแล้วก็เดอะบอยยิงเองซ้ำนะครับ จากการจ่ายพลาดของรายา จ่ายพลาดแล้วมันติดสเตอร์ลิงยิงรายาปัดเดอะบอยซ้ำเลยนะครับจาก ไฮไลท์นะครับผมสเปอร์ 3-2 นี่นำก่อนด้วยนะครับ2ลูกเลยแต่ว่าโดนเซาแธมป์ตัน ไล่ทีมาก็คือนำก่อน 1-0 เซาแธมป์ตันตามตีเสมอ 1-1 จาก แล้วก็สเปอร์นำ 2-1 จากซอนยิงนะครับก็ เซาแธมป์ตันตามมาตีเสมอนะครับอีก ลูกหนึ่งแล้วก็ยิงนำลูกหนึ่งนะครับ เอนโดนีซีนะครับอดัมแล้วก็โบจาก็ยิงทุกนัดนะ แต่ตอนแรกขึ้นว่าเจ็บเลยไม่ได้ออกมานะครับโบจา อาทิตย์ก็ยังเป็นหวัดเผา2ลูกนะครับเปิดไปที่เดิมเลยนะครับ ยอยนูซี่เนี่ยก็หม่งลูกหนึ่ง นะครับแล้วก็โบจาลูกหนึ่งอดัมลูกหนึ่งนะครับโบจานี่ จังหวะคุกคิก ก็ bonus point ก็เป็นบัตรเผา3อีดอยนูซี่2อดัม1นะครับ เมตันวิลล่า 3-3ลีดคู่นี้มันมากเมตันวิลล่าก็นำก่อน 3-1 เลยนะ ก็ ลีดทำตีเสมอ3เท่านะครับคูตินโญ่ก่อนลูกแรกนะครับ แล้วก็ด้วยแรมซี่อีก2ลูกคูตินโญ่จ่ายเองนะครับ2ลูก ส่วนฝั่งลีดก็เจมส์นะครับยิง2ลูกเลยเจมส์ราคา6แพงอยู่นะ ราคา6หรือว่า ก็ยิง2ลูกอ่ะเริ่มยิงนะครับดูฟอร์มเล่นดีนะครับโยเรนเต้ลูกหนึ่ง รูดิเกอร์ติด2นะครับ อันนี้ว่าสเตอร์จิก ลูกหนึ่งนะครับ ก็ bonus point ก็หนีไม่พ้นคูตินโญ่นะครับ3คะแนนแรมซี่2ครับเจมส์1นะครับโอเคยังเหลือ วูฟอาร์เซนอลนะครับ กับลิเวอร์พูลเลสเตอร์นะครับส่วนใครกับตันเทรนกับตันซาร่ากับตันโจต้าก็ลุ้นกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคมาดูคะแนนของผมบ้างคะแนน ทีนี้เนี่ยโชว์อัพคะแนนดีนะฮะคอนเซโล7ลาปอร์ต6เดอะบอย22นะครับได้11คะแนน ครับยิง1 clean sheet 1 assist ไม่ใช่อันนี้ นะครับ clean sheet 1 ชีต1คะแนน เพย์90นะครับก็เป็น โบนัส3เป็น11คะแนนนะครับ โอเคเอดูอาร์ตไม่มานะครับอาทิตย์นี้เอดูอาร์ตไม่มา ใครครับ ลูกาดีนไม่มาครับ โฟเดนก็ไม่มานะ เสียดายนี่แรมซี่14คะแนนสำรองตัวแรกนะครับ ใครไม่ได้เตะดีโจต้าไม่ต้องลงได้ไหม ขอได้ไหมไม่ได้หรอกโจต้าต้องลงอยู่แล้วนัดนี้นะครับแบ็คไวคอร์สก็5คะแนน นะครับผม โอเค อันดับก็ขยับขึ้นมาดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแต่ว่าต้องรอดู7เตะจบนะครับ อันนี้คะแนนเหลือราคาตังเหลือไว้ 4.3 ล้านเอาไปซื้อซาร่าเข้ามานะครับผม โอเคครับแต่ว่ายังไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวรอดูเตะจบก่อน แล้วก็มีใครเจ็บไหมหรือว่าต้องเอามาอยู่แล้วแหละจริงๆก็ต้องเอามานะครับ โอเค ขอให้คนโชคดีครับผมสวัสดีครับ